มาในพื้นที่จังหวัดยะลาเมนูอาหารที่จะต้องลองชิมนั่นก็คือข้าวหมกค่ะ โดยเฉพาะที่นี่เลยค่ะ เสิร์ฟความอร่อยข้าวหมกบูรียานีแพะนะคะ สูตรต้นตำรับอาหรับเมนูชื่อดังค่ะ ของร้านไนท์บุครีตำนานเมืองยะลา แล้วก็ตำนานขนมหวานจากปัตตานีขนมหวานจบังติกอนั่นเองค่ะ ขึ้นชื่อว่าข้าวหมกนะคะ เชื่อว่าหลายๆ คนคุ้นชินกันค่ะ เพราะว่าเป็นเมนูอาหารจานเดียวที่ไม่ว่าจะเป็นข้าวหมกเนื้อข้าวหมกไก่นะคะ ซึ่งก็จะนำข้าวสวยไปหุงกับเครื่องเทศสำหรับร้านในตำนานข้าวหมกข้าวชาวมุสลิมนะคะ โดยเฉพาะที่ร้านไนท์บุครีเป็นร้านเก่าแก่ที่อยู่คู่กับเมืองยะลามาเกือบ 30 ปีนะคะข้าวหมกที่นี่ค่ะจะมีความพิเศษต่างจากร้านอื่นตรงที่เขาใช้ข้าวบุรียานีและข้าวบุครีค่ะ มาทำข้าวหมกเนื้อและไก่ ซึ่ง เม็ดข้าวนะคะจะเรียวยาว และขณะเดียวกันข้าวบุครีก็จะเป็นเม็ดกลมค่ะ จะเรียงเม็ดสวยงามมีสีสันสะดุดตามากค่ะ ส่วน signature ของร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นข้าวบุรีนีแพะค่ะ เนื้อแพะนะคะจะมีความนุ่ม นุ่มลิ้นด้วยทีเดียวนะคะ แล้วก็เนื้อจะไม่เหนียวค่ะ ไม่มีกลิ่นคาว ทานคู่กับน้ำจิ้ม น้ำพริก น้ำอาจาด แล้วก็ผักเคียง รวมถึงซุปช่อมาลีนะคะ ก็ถือว่าเป็นเมนูอร่อยจัดจ้านทีเดียวค่ะ ที่ทานคู่กับข้าวหมก เพื่อลดความเลี่ยน แล้วก็เพิ่มรสชาติความอร่อย การันตีความอร่อยที่ลงตัวแล้วก็เข้ากันดีค่ะ จากลูกค้าที่มีทั้งคนรุ่นใหม่แล้วก็รุ่นเก่า ซึ่งก็จะแวะเวียนมานั่งรับประทานกันเต็มร้านค่ะ นายวาลีดปูตะนะคะ ลูกชายเจ้าของร้านไนท์บุครีก็ได้เล่าให้ฟังว่าจุดเริ่มต้นในการทำข้าวหมกนะคะ คุณพ่อเริ่มเปิดร้านตั้งแต่ตนเองจำความได้ตั้งแต่ 5 ขวบ และตอนนี้ 33 ปี จุดเด่นของร้านก็คือข้าวบุรียานีแพะที่กินคู่กับซุปช่อมาลี signature ของร้านถ้าเป็นข้าวหมกก็จะมีปลาอินทรีแดง ปลาส้ม แล้วก็มีอีกหลายรายการค่ะ อยากจะให้มาลองชิมนะคะ ข้าวหมกแพะจะทำสัปดาห์ละ1ครั้งทุกวันศุกร์เท่านั้นค่ะ ส่วนข้าวบุครีนะคะ ก็จะทำวันจันทร์กับวันศุกร์ค่ะสำหรับใครที่อยากลองลิ้มชิมรสของข้าวหมกสูตรต้นตำรับจากอาหรับแท้ ก็สามารถมาหารับประทานได้ที่ร้านไนท์บุครี ร้านจะอยู่ที่ถนนรวมมิตรสี่แยกโรงแรมไมเฮาส์สามารถสั่งจองล่วงหน้าได้นะคะ ถ้าใครจะเข้ามาในพื้นที่จังหวัดยะลาก็สั่งจองได้ที่ 0816982408 ค่ะ
ไปเติมความหวานกันหน่อยค่ะ ที่ร้านขนมหวานความอร่อยกว่า 20 เมนู ราคาเริ่มต้นเพียง 10 บาทค่ะ ขนมหวานจะบังติกออำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะ ร้านขนมหวานขนมไทยที่ไม่ควรพลาดค่ะ เมื่อมาเยือนในพื้นที่ของตำบลตะบังตีกองค่ะ โดยคุณอัสมาอาแวนะคะ เป็นเจ้าของร้านเปิดร้านทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาเมนู signature มีหลากหลายเมนูมากเลยค่ะ คุณสุชาดา อาทิเช่น อินทนิน บัวลอย หัวล้านเผือก ทับทิมกรอบ อร่อยเด็ดทุกเมนูเลยค่ะ รวมไปถึงลอปาติแก หรือว่าขนมกระโดดแทงซึ่งเป็นขนมโอฬารมาลายูค่ะ หารับประทานยาก ซึ่งที่นี่เขาก็มีให้รับประทานนะคะ ทุกอย่างถุงละ 10 บาทค่ะ ซึ่งลอปาติแกนะคะ ราคา 20 บาท แต่ถ้าเพิ่มเผือกเข้าไปก็เป็น 15 บาทค่ะ นอกจากขนมหวานแล้วก็ยังมีเมนูเปาะเปี๊ยะปลาลอกือโปะค่ะ หรือว่าหัวเกรียบทอด ไส้กรอกต่างๆ อร่อยทุกเมนูค่ะ ซึ่งถ้ามาปัตตานีไม่แวะนี่ถือว่ามาไม่ถึงนะคะ และยิ่งพิเศษค่ะ ในช่วงของเดือนรอมฎอนที่จะถึงนี้ ในช่วงเดือนมีนาคม 2567 ค่ะ ขนมจากทางร้านก็จะมีการเพิ่มเมนูให้มีการหลากหลาย แล้วก็ให้สามารถเลือกสรรมากขึ้นกว่าเดิม เพื่อที่จะให้พี่น้องมุสลิมนั้นได้เลือกซื้อรับประทานหลังออกบวชค่ะ ถ้าแวะเวียนมาที่จะบังติกอ อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีก็อย่าลืมอุดหนุนเลือกซื้อรับประทานอาหารการันตีอร่อยโดยคนในพื้นที่ขายหมดทุกวันค่ะ
ค่ะ